สวัสดีครับทุกท่านนะครับกับรายการดูคลิปวิดีโอ 3 นาทีนะครับกินกาแฟดีๆก็มีเงินล้านนะครับเช้านี้กับ Boss Coffee นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็น B Active B Build Boss Vela แล้วก็ BU Charming นะฮะตรงนี้เราก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทุกเช้านะครับเราดูแลสุขภาพกันเอาไปตักบาตรทำบุญก็ได้นะครับเป็นของฝากญาติพี่น้องนะครับฝากลูกฝากหลานได้แล้วก็อีก2วันนะครับเราก็จะถึงวันปิดตัวเลขสิ้นเดือนนะครับใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับไปเป็น Diamond แล้วอยากเป็น Green Diamond อยากเป็น Red อยากเป็น Black อยากเป็น Blue อย่าลืมวางแผนกันนะครับแล้วก็เย็นนี้ท่าน MD เอกจะคุยในเรื่องของแผนการตลาดแบบ121นะครับแบบเร็วฝาผ่าเร็วรวดเร็วถาวรนะครับลองเข้าไปฟังกันนะวันนี้นะครับท่านพูดดีมากนะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับเดี๋ยวโค้ชจันนะครับจะมาสอนเรื่องสุดยอดของออนไลน์นะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะมีในเรื่องของห้องเกษตรนะครับโอ้โหต่อเนื่องเลยนะครับช่วงนี้ขอบอกเลยว่าอย่าพลาดเลยสักวันเดียวนะครับแล้วช่วงนี้ใครอยากปิดตัวเลขปิดยอดพาคนเข้ารอบประชุม O2O ครับวางแผนกับ upline ครับถ้าเผื่อ upline จัดประชุมเชื่อ upline ครับเข้ารอบการประชุมกับ upline นะครับเพราะว่าหลายๆทีมก็โอ้โหลงไปทำงานกันอย่างเต็มที่เลยวันนี้โค้ชก็นะฮะนี่มีชุดสมัครอยู่ในมือ <laughs> วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้นะครับเพื่อนสักหน่อยและเพื่อนอยากเห็น บอกว่าเฮ้ยเค้ก เห็นโพสอะไรชุดสมัครไอบอสมีชุดสมัครเหรอเอามาดูซิบอกเดี๋ยวเราให้ดูเดี๋ยวเราให้ดูว่าเป็นยังไงขอบอกนะเพื่อนว่ามันหรูหรามาเห่ามากเลยนะครับขอบอกนะครับเพื่อนอยากสมัครเดี๋ยวเราหาให้สมาชิกดูแลนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆแค่โพสชุดสมัครไปนะเพื่อนต่างค่ายก็ว้าวแล้วนะครับบอกว่าเรามี O2O ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะเค้กว่าแฟ้มเป็นยังไงบ้างบอกเดี๋ยวจัดให้เพื่อนนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับแค่โพสชุดสมัครนะเนี่ยนะฮะโอ้โหนะครับกาแฟเขาก็มาซื้อมากินนะครับมาสมัครสมาชิกมาทำธุรกิจปิดครั้งแรกปิดอะไรกันโอ้โหเมื่อวานตื่นเต้นนะฮะแต่พอฟังพอเรียนเปิดแฟ้มกันเข้าไปตื่นเต้นแล้ววันนี้มาฟังน้ำ ADMD เอกนะครับอีกนะฮะแล้วเดี๋ยวเรียนกับโค้ชจันอีกเดี๋ยวเรียนเกษตรอีกนะฮะวันนี้อาทิตย์นี้ขอให้ตามทุกๆวันเลยนะครับสุดยอดมากนะฮะวันนี้เดี๋ยวโค้ชเค้กต้องไปขอปฏิบัติภารกิจวันนี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่เจอกันนะครับในรอบประชุมนะครับสวัสดีครับ